สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เผยสภาพจิตใจ ต้อม รชนีกร โดนชาวเน็ตพูดแรง หลังทำหน้าใหม่ เป็นอีกหนึ่งดาราที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน สำหรับ ต้อม รชนีกร ถึงแม้อายุจะ ห้าสิบสอง แล้ว แต่เธอก็ไม่หยุดสวย เมื่อไม่นานมานี้ ต้อม รชนีกร ได้ไปทำหน้าสวยมา ก็ทำเอาหลายคนแทบจำไม่ได้ แต่ล่าสุดก็ไม่ไวเกิดดราม่า ต้อม รชนีกร ก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซบโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สาเหตุของการถูกปล่อยภาพหลังจากการทำหน้าใหม่ทันที โดยต้อม รชนีกรยังได้ออกมาเผยถึงความรู้สึกของเจ้าตัว หลังโดนชาวเน็ตบูลลี่หนักมาก จนทำให้เจ้าตัวนั้นไม่กล้าออกจากบ้าน และมีบางช่วงของรายการที่พิธีกรถามถึงสภาพจิตใจของต้อม รชนีกรว่าจิตใจตอนนี้มันแย่แค่ไหน ทางด้านต้อมก็ได้เผยว่ามันตกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนดาราทุกคนจะบอกว่าทำไมเธอไปออกอย่างนี้ ฉันไม่ได้เป็นคนออก ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำ ภาพที่นอนเป็นผัก เป็นอะไร ที่เราช็อกมากว่ามันออกไปได้ยังไง คือมันเหมือนศพ เราเข้าใจแล้วว่าทำไม เอฟ ซี เราถึงได้โทรมาปรี๊ดกับทางผู้จัดการ ซึ่งจุดนี้พูดนะคะ ไม่ใช่ไม่พูดว่า ขอตอนที่เราสวยเลยได้ไหม เพราะว่าเราก็มี เอฟ ซี เราอยู่แล้วบอกเลยว่า เอฟ ซี เราทุกคนอยากเห็นไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพอะไรก็แล้วแต่ เขาอยากเห็นเราสวย เพราะเราอยู่ในใจเขาที่เป็นแบบนั้นแต่พอเขามาเห็นสภาพเราเป็นแบบนี้ ทุกคนจะบอกว่าจะหน้าเหมือนเดิมไหม หน้าเก่าก็ดีอยู่แล้ว ทำไมไปทำ คือมาแบบกระหน่ำมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ